สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาแนะนำรุ่น Specab S นะครับผมที่เป็นตัวรุ่นปี 2024 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่ารถ Specab S ตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมนี้ครับผมเป็นตัว Specab นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมว่ารุ่นนี้มีอะไรบ้างครับผมไปชมกันเลยนะครับ นี่เลยครับผมตัวรุ่น Specab ตัวนี้จะเป็น 1.9S ครับผมเกรด S นี่เป็นตัวรุ่นปี 2024 ครับผมเดี๋ยวเราไปชมดูใกล้ๆครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างครับผมตัวนี้ สวยครับรุ่นนี้กระจังหน้าใหม่เลยนะครับสวยครับผมตัวนี้ นี่จะเป็นรุ่น Specab S ครับผม ก็เรามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว S ไฟก็จะเป็นโคมไฟธรรมดานะครับผมตัวนี้จะเป็นหลอด ใช้พื้นโคมในการสะท้อนแสงนะครับผม กระจังหน้าก็จะมีสีดำเงาครับผมเป็นแบบสามมิติครับผมดูสวยงามชัดครับผม ตัวนี้จะเป็นกระจังด้านหน้านะครับผมตัวนี้ ในรุ่น Specab S ครับผม ตัวนี้ล้อจะเป็นล้อกระทะบรรทุกธรรมดานะครับผมตัวนี้ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้าง แล้วก็โลโก้ Specab เด่นชัดนะครับผมตรงนี้ครับผม ครับผมตัวนี้เดี๋ยวเราวนดูรอบๆก่อนนะครับผม มือจับจะเป็นสีดำครับตัวนี้ครับ ส่วนด้านท้ายตัวนี้จะเป็น ไฟท้ายธรรมดานะผมตัวนี้ เป็นหลอดไส้ธรรมดานะผมเป็นไฟแล้วก็มือจับก็จะเป็นสีดำแล้วก็ จะมีตัวกล้องมองหลังมาให้นะครับผมตัวนี้ จะมีกล้องสำหรับถอยหลังมาพร้อมเลยครับผมตัวนี้ครับผม จะเป็นรุ่น Specab S ครับผมตัวนี้รอบ เดี๋ยวเรา วนดูรอบแล้วก็จะไปดูด้านในว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมด้านในนะครับผมว่าตัวนี้มีอะไรมาบ้าง ด้านในก็เริ่มที่ด้านข้างนะครับผมตัวนี้ก็ กระจกปรับไฟฟ้าครับผมก็คือกระจกมองข้างเนี่ยครับผมปรับเป็นไฟฟ้าได้ครับผมตัวนี้ ก็จะเป็นปุ่มปรับตรงนี้นะครับผมปรับกระจกครับผมแล้วก็มีตัวเซ็นทรัลล็อกปลดล็อกล็อกกระจกครับผม แล้วก็ กดกระจกลงไฟฟ้า ออโต้ด้านคนขับครับตัวนี้ ในก็กุญแจเป็นกุญแจแบบธรรมดาครับผมให้ไป2ดอกครับผม แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำเหมือนเดิมครับผมตรงนี้ วางแก้วน้ำมาให้นะผม นี่ส่วนตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าธรรมดานะผมนั่งสบายนุ่มเบาะผ้าครับผม แคปก็จะเป็นแคปเปิดได้เหมือนเดิมครับกว้างนั่งสบายครับตรงนี้ ครับผม นี่เราดูอุปกรณ์ด้านในนะครับผม เริ่มจากตรงกลางก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอใหม่นะครับผมตัวนี้จอใหญ่ขึ้นขนาด 8 นิ้วนะครับผมจอนี้ ผมเปิดสวิตช์ให้ดูหน้าจอ จอตัวใหม่เลยนะครับผม 8 นิ้วตัวนี้ครับผม เด่นชัดเลยครับผมแล้วก็กด continue ไปเลยครับผมนี้เป็นจอใหม่สวยงามครับตรงนี้ พร้อมกล้องมองหลัง ชุดเกียร์ก็เป็น 6 เกียร์ครับผมเหมือนเดิมครับผม แล้วก็มีตัวเล่นเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยให้พร้อมครับ มัดวัดก็จะเป็นมัดแบบเข็มนะครับผมตัวนี้ครับผมตัวนี้เป็นมัดวัดแบบเข็มก็ ปอดตีกลับสวยงามครับผมตัวนี้นี่คือภายในโดดเด่นก็ที่ผมบอกครับเปลี่ยนใหม่เลยจาก จอ 7 ขึ้นมาเป็น 8 นิ้ว จอใหญ่เด่นชัดนะครับผมแล้วก็ มีกล้องมองหลังพร้อมนะครับผมตัวนี้ ครับผม นะครับผมเป็นกล้องมองหลังครับผมตัวนี้ สามารถดูภาพเป็นด้านหลังได้นะครับผมนี้ปลอดภัยเวลาเราถอยนะครับ อย่างนี้ครับผม สำหรับในรุ่นเกรด S นะครับผมตรงนี้ ก็ เป็นออปชันของในรุ่นที่เป็นตัวเริ่มต้นรุ่นแคปนะครับผมนี้ ถ้าสนใจตัวไหนก็โทรสอบถามทักกันมาได้นะครับผมตรงนี้ ครับวันนี้เป็นตัวรุ่น S ที่เราแนะนำกันเข้ามาครับผมตรงนี้ รุ่น Specab 1.9 Ddi S นะครับตัวนี้ สวยงามนี้เป็นสีเทา Eye Line Opaque นะครับผมตัวนี้ จะมีอยู่ 3 สีให้เลือกมีสีขาว ขาวไซบีเรียน บรอนซ์ เป็นบรอนซ์นะครับอีกตัวหนึ่งเป็นเงิน Bohemian Metallic ก็เรียกบรอนซ์นะครับผมส่วนนี้เทา Eye Line Opaque ครับผม ก็ถ้าสนใจก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมตัวนี้ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ